ริ้วรอยมาก่อนวัยแน่นอนถ้าไม่ได้รู้เรื่องนี้นะครับหลายคนอาจจะเข้าใจคิดว่าอริ้วรอยเนี่ยมันมาจากอายุฉันอายุมากขึ้นฉันคงไม่สามารถที่จะชอยร้อยได้จะลองสังเกตน,นะครับเราเห็นดาราเราเห็นนักการเมืองเราเห็นเจ้าของธุรกิจหลายๆคนนะครับที่เป็นเซเล็บเนี่ยเขามีผิวหน้าที่ค่อนข้าง อ่อนกว,ว่าไวโดยที่บางคนอาจจะไม่ได้ฉีดบท็อกด้วยซ้ำนะครับก็ลองไปสังเกตดูแล้วกันนะครับในสื่อโซเชียลมีเยอะมากนะครับผมอยากจะบอกว่าริ้วรอยเนี่ยมันจะมาก่อนไวถ้าเราไม่ได้ดูแล สุขภาพผิวอย่างดีพอนะครับข้อที่1นที่ต้องดูแลคือน้ําดื่มเขาพบว่านะครับจะมีดาราหลายท่านมากๆเลยนะครับที่ดื่มน้ําเป็นประจำเลยเขาไปไหนเขาจะพกน้ําเป็นขวดเลยนะครับไปดื่มตลอดเวลาเลยนะครับท,ทุกๆชั่วโมงเขาจะดื่มน้าประมาณ1แก้วบางครั้งก็สชั่วโมงดื่ม1แก้วก็ได้นะครับตั้งแต่เช้าถึง6กโมงเย็นเพื่อทําให้น้ำเนี่ย ไปดีท็อกผิวนะครับเอาของเสียต่างๆออกแล้วก็อุ้มความชุ่มชื้นในผิวไว้นั้นถ้าผิวไม่ขาดน้ําผิวก็จะเกิดริ้วรอยได้ช้าลงนะครับข้อที่2คือแสง UV เนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้อากาศกำลังดีแล้วอุณหภูมิประมาณ14องศานะครับก็อากาศเย็นแล้วก็แดดเนี่ยก็ ไม่ถึงก็แรงมากนะครับอันนี้ยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเราไปโดนแดดตั้งแต่9ก้าโมงเช้าถึง5้าโมงเย็นมันจะเป็นแดดที่มีรังสี U V ค่อนข้างสูงโดยเฉพาะ U V อันหนึ่งนะครับคือ U V A เขาพบว่าเวลาที่มันโดนผิวนะครับมันจะทําให้คอลลาเจนเสื่อมสภาพได้เร็วนะครับพราคอลลาเจนเสื่อมสภาพได้เร็วเนี่ยคอลลาเจนมันช่วยทําให้เราเนี่ย หน้าดูเด็กนะครับหน้าดูไม่ค่อยมีริ้วรอยแต่พอคอร์ติซนมันเสื่อมสภาพลงหรือมันสลายตัวเร็วมันก็เลยทําให้ริ้วรอยเกิดเร็วขึ้นดังนั้นจะออกไปไหนก็ตามอย่าลืมทากันแดด1ชั้นนะครับแล้วสองถ้าเป็นผู้หญิงก็แต่งหน้าหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้ตัวรองพื้นต่างๆเนี่ยมันช่วยปกป้องแสงแดดได้3ก็คืออาจจะกางร่มซะหน่อยก็ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องโดนแดดเป็นประจําข้อที่3นะครับคือเกี่ยวกับพวกสายตาสั้นนะครับหรือว่าคนที่ใช้มือถือขนาดเล็กจนเกินไปเนื่องจากเนี่ยหลายคนเนี่ยเริ่มสายตาสั้นหรือสายาเเเอียงงละพ่ก็จ มีการขามวดคิ้วเกิดขึ้นพอขมวดคิ้วเกิดขึ้นมันจะเกิดร่องลึกๆ2เส้น ระหว่างคิ้วนะครับดังนั้นคนที่สายตาสั้นผมแนะนําให้ไปใส่คอนแทคเลนส์หรือตัดแวน่นสั้นครับส่วนใครก็ตามที่ใช้มือถือเล็กจนเกินไปลองเปลี่ยนขยายมือถือให้ใหญ่ขึ้นหรือทําให้ตัวอักษรบนมือถือเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเพื่อเราจะลดการขมวดคิ้วลงอันนี้ก็จะลดริ้วรอยระหว่างคิ้วได้เป็นอย่างดีนะครับข้อที่4คือปริมาณโปรโตีนเรารู้อยู่แล้วว่าเรากินโปรโตีนมันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผิวอยู่แล้วถ้าเรากินโปรโตีนไม่พอโปรโตีนจะไปซ่อมแซมอวัยวะภายในหัวใจตับไตปอดนะครับสมองนะ กล้ามเนื้อกระดูกต่างๆแต่มันจะไม่ได้หลงเหลือมาที่ผิวหนังมากนะักทําให้คอเลาเจนที่ผิวหนังเนี่ยถูกสร้างไม่เพียงพอต่อเวลาที่ผ่านไปอย่าลืมนะครับคอเลาเจนถูกสร้างแล้ว มันจะมีอายุของมันอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันจะเสื่อมสลายไปถ้าเราซ่อมแซมคอลลาเจนไม่ทันนะครับผิวเราก็จะเหี่ยวแล้วก็มีริ้วรอยค่อนข้างเร็วลองสังเกตดูนะครับบางคนทํางานหนักกินอาหารที่ไม่ค่อยมีโปรตีนเท่าไหร่นะก็จะทําให้ผิวเนี่ยมีริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะครับกินโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวันใครออกกําลังกายผมแนะนํา 1- 2กรัมต่อน้ําหนักตัว1กิโกรัมต่อว,วันแตใครก็ตามที่ ทำงานอย่างเดียวไม่ออกกาลังกายเลยก็อาจจะก,กิน0.6ถึง1กรัมต่อน้ําหนักตัว1กิโลกรัมต่อวนันกินโปรตีนให้พอนะถ้าใครกินโปรตีนไม่พอจะเลือกเป็นอ่ะกลับไปบ้านตอนเย็นอาจจะก,กินโปรตีนจากถั่วเหลืองอย่างเช่นเดีย๋ยวนี้จะมีเยอะมากเลยนมถั่วเหลืองชนิดที่ไม่เติมน้ําตาลเราจะได้กินมื้อเย็นแล้วก็ไม่อ้วนหรือ2อลเราอาจจะกินจากเวโปรตีนที่ไม่มีน้ําตาลเร,าเรียกว่าไอโซเล e เวโปรตีนพวกนี้จะมี เป็นเวโปรตีนที่เอาน้ําตาลออกแล้วนะอีกอันหนึ่งนะครับก็คืออาจจะกินเป็นคอลลาเจนได้แต่คอลลาเจนระวังนะครับคอลลาเจนถ้ามีรสชาติอร่อยบางทีเราต้องดูก่อนว่ามันมีน้ําตาลไหมนะครับดังนั้นใครก็ตามนะครับจะกิน คอเจนนะครับแล้วไม่รู้จะเลือกยี่ห้อไหนลองเอาสูตรที่พี่สาวผมทำนะไปดูก็ได้นะครับพิมพ์คําว่าคอลาเจนแล้วเดี๋ยว a c e b o o k เนี่ยจะส่งลิงก์ให้ทางอินบอกแล้วเราก็ไปดูว่าอ๋อมันต้องมีโมโนเปปไทด์ไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์จะได้บํารุงทั้งผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อไปพร้อมกันนะครับกินทีเดียวนะครับได้ทุกส่วนนะครับที่จําเป็นต่อความสวยความงามเลยนะครับแล้วก็ความแข็งแรงของกระดูกกล้ามเนื้อด้วยนะครับรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียสุขภาพเจ๋งๆแบบนี้นะครับเราเจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่า หมอทีมแล้วทีมและ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักทุกคนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ